ในวันครบรอบวันเกิดของน้าม่อนนะคะ คณะครูและก็นักเรียนโรงเรียนบ้านโนนศรีก็ต้องขอกราบขอบพระคุณน้าม่อน ที่ได้มีจิตเมตตานะคะ มอบโต๊ะอาหารให้กับนักเรียน และวันนี้ยังบริจาคอาหารกลางวันนะคะ ที่แสนอร่อยนะคะ เป็นข้าวขาหมู แล้วก็ ของหวานลอดช่องกะทิสดนะคะ สูตรจากประเทศออสเตรเลียนะคะ โรงเรียนบ้านโนนศรีก็ขอกราบขอบพระคุณในความมีเมตตาของท่านนะคะ ขอให้น้ำม่อนสุขภาพแข็งแรง แล้วก็เป็นที่รักเป็นที่ชื่นชมของ ทุกท่านทุกคนนะคะ โดยเฉพาะของพวกเรานะคะ ขอบพระคุณมาก
อร่อยไหมคะลูก ตักเพิ่มเลย เป็นน้องสาวค่ะ
เห็นแล้วไหนจะกินเลย
เออ
โคตรโหค่ะบุญ
วันนี้ข้าวขาหมู
ขาหมูจุกๆเลยค่ะ
ลอดช่องค่ะ
จุกๆเลยค่ะ
เออ
อยากกินน้ำ
ค่ะค่ะเดี๋ยวก็ได้กินค่ะ เออ น้ำแข็งใส่ให้เขาทีหลังค่ะคุณละตีเพราะว่ามันจะไม่หวานนะน้ำแข็งละลาย อาหารกลางวันวันนี้ค่ะ พะโล้ขาหมู
ต่อแถวฉันรู้สึกว่าฉันได้กลิ่นเหม็นมาจากไอ้ตรงนี้
ไปเข้าแถวไปค่ะเข้าแถวกับเพื่อน
ขอบคุณน้ำม่อนนะคะ คุณเดือนเพ็ญพันชาร์ตจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ที่มี จิตใจอันบริสุทธิ์นะคะ ได้มอบโต๊ะอเนกประสงค์หน้าขาวให้กับเด็กนักเรียนบ้านโนนศรีจำนวน 6 ตัวค่ะ เนื่องในงานวันคล้ายวันเกิด 13 พฤศจิกายนนะคะ พร้อมกับมอบอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียนนะคะ วันนี้เป็นข้าวขาหมู อร่อยอร่อยแล้วก็ลอดช่องนะคะ
มาสิเหลือ
เดี๋ยวเอา
พ่อใช่ไหม
เอาอะไรลูกจ๋า เอาเลยค่ะ หยิบเอาเลยลูก
You sing a song. You are the leader to sing a song up in the music of Happy Birthday to Namon. Two times Happy Birthday and together sing a song.
ใบเตยหอมเอามาทำลอดช่อง วันนี้จะเอาไปเลี้ยงเด็กนักเรียนนะคะลอดช่องสูตรแม่อีทจากออสเตรเลียค่ะ หอม เริ่มจะสุกแล้ว สวยงามลอดช่อง เป็น สวยงาม นักเรียนรอรับความอร่อยได้เลยวันนี้
หวานละมุน หอม กลมกล่อม แซ่บ
วันเกิดน้ำมันเป็นตาได้บุญบ่
โอ้ย ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ อายุมั่นขวัญยืนเด้อแซ่บอีหลี นี่ ไปทางใดก็ให้ลอดช่องนี่เด้อลอดช่องนี่เป็นอันขนมมงคลเด้อ เล็ดลอดความอัปมงคลทั้งหลาย
โอ้คักคักดีหูจักเว้า
ลอดช่องนี่เป็นแม่นแม่นแม่น
ดวง
หอมหวานแซ่บค่ะ
แซ่บแม่นบ่
ธรรมชาติค่ะ จากใบเตย
เออ
ปราศจากสารพิษค่ะ อร่อยหอม
คุณยายวดีทำอะไรคะ
จะเอาลอดช่องไปฝากพวกเกี่ยวเขาให้คนงานเกี่ยวเขาค่ะ
พี่น้องอยู่หน้าพุ่นละติ
แม่น
นอกจากนักเรียนกินแล้วพี่น้องก็ได้กินนะ
แม่นเพื่อแพร่ไปทั่วเบิดบ้านเบิดเมืองเด้อลายกะลายแท้ๆขอบคุณหลายๆเด้ออายุมั่นขวัญยืนเด้อไปทางใดให้ลอดช่องคือขนมลอดช่องนี่เด้อ
น้ำม่อนวันเกิดน้ำม่อน
Happy Birthday นะคะ มีความสุขมาก ๆ ค่ะ
จากเมืองไทยไปถึงสวิตเซอร์แลนด์เลยค่ะ
ค่ะ